え、どうやっていいますよ。いい。いいな。結構でけえ。まあまあいい。
でかいね。 <laughs> โอ้ยตัวใหญ่เลยลูกพี่ <laughs> โอ้ตัวใหญ่เลยไปยังวะมาครับนานามาลุ้นไปน้ำกันครับมื้อนี้แต้มแรกเขาสิมาบ่เหียอ้อยไป มาบัดนี้โอ้ดึงแล้วครับนั่นน่ะเอาแต้มแรก ไปยังโอ้ยปลาแดงอีกแล้ว โอ้ ใส่งามเลยว่าปลาแดง <laughs> มันจะปลาแดง โอ้อยากได้เมจินะไหมก็ได้ปลานี่ ปลานี่ให้พี่โจครับ เฮ้โอ้ นี่ครับใส่น้อยเขาเอาให้พี่โจนะครับเนี่ย <laughs> พี่โจเอาเบิร์ดพี่โจว่ะ <laughs> รุ่นแต้มสองครับ แต้มสอง แต้มสองแต้มสอง มาบอมาบอ มาบอมาบอมาบอมาแล้วครับนั่นน่ะมาแล้วแต้มสองโอ้ ปลายังวะ โอ้ เมจินะครับ ใส่งามๆ โอ้โหใส่งามเลยครับนั่นน่ะ เนี่ย มาแล้ว มื้อนี้ขัดเอาแต่ใส่งามๆครับใส่หน่อยที่ให้พี่โจนะครับ <laughs> รุ่นแต้มสามต่อ เอ้ย โอ้ล้มมือแห้งครับนั่นน่ะ โอ้เงียแบงมากับพิวกับที่เบิดแล้ว โอ้ยคือไปปุ่นเนาะ ลมก็แห้งแห้ง เงียร้อนเบิด โอ้ติดแล้วแต้มสามโอ้ แต้มสามแต้มสามโอ้โหแต้มสาม ปลายัง เมจีน่าครับโอ้โห โอ้โหใส่งามๆเลยครับนั่นน่ะ โอ้ นี่ครับ โอ้ใส่สวยครับนะ แต้ม3โอ้ยเกาะข่างปาก โอ้ยป่าแดง โอ้ใส่บักใหญ่เลยป่าแดง โอ้โหแล้วครับ ผัดไทยหน่อยผมมา ใส่บักงามเลยครับ โอ้แต้มนี้เอาแต้มนี้เอา <laughs> ใส่ไงเมื่อกี้กับแต้มที่4นะครับแล้วนะ มาลุ้นแต้มหาต่อครับแต้มที่4 <laughs> เกือบเปิดกล่องมาทันครับ ไอ้ เปิดไว้โดนๆเอาแล้วครับนั่นน่ะโอ้ย โอ้ยป่าแดงอีกแล้วครับ หมันแต่ป่าแดงแท้เนี่ย เฮ้ยปลาไทยหน่อย <laughs> ปลากระพงแดงครับ <laughs> ว้าวก็ได้ตัวแย่เลยปลาพุ่น <laughs> ใส่งามเลยครับพี่โยเลย เอา รุ่นของเขา <laughs> เอ้ย ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยสวยงามงาม นี่แต้มที่6เขาก็มาครับ โอ้โอ้すごい <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้คือดึงแห้งนะครับนั่นน่ะปลาอีหยังนั่นนะ <laughs> ほらいるよ。 <laughs> ええー、残念。さよなら。สงสัยมันตกปลาฮิราเมะกันครับปลาตาเดียว เอาตกปลาเขาเมจินะเขา เอ้า ได้ปลาแล้วคนญี่ปุ่น ได้บอลอบเหนียวโอ้ ฮิราเมะ ตัวใหญ่เลย โอ้すごい。 <laughs>
え、どうやっていいますよ。いい。
いいな。
結構でけえ。
まあまあいい。
でかいね。 <laughs> すごい。わあ、やったね。 <laughs> ほら。
おめでとう。よし、すげえ。
<laughs>
でも、40、45？
あれ持ってくる？これの方がいい。
こいつまたアジ飲み込もうとしてる。
โอ้ตัวใหญ่เลยครับนั่นน่ะ ปลาตาเดียว <laughs> ปลาฮิราเมะ ทรงใหญ่เท่าล่ะโอ้ โอ้คือหมาเถอะวะ <laughs> โอ้ใส่เงาอยู่ โอ้มาแก่มืออีหลีพี่โจแหละ <laughs> งวดที่แล้วบ่ได้น้ำมู
มาเมียเนี่ย
หมาก็เมียเดี๋ยวมื้อนี้ <laughs> เมียที่ได้เอาคนละแข้งผัวเด้อมื้อนี้หอยคอ อ๋อ ให้รู้ว่ามันไผเป็นไผมาดิพี่โจ โอ้หุ่นปลามีตัวใหญ่ ลอยมากินเงีย มันคือมากินเบ็ด ปลามีตัวใหญ่ครับนั่นน่ะ บ่อยู่ เปลี่ยนเบ็ดมาไหมโอ้เบ็ดขาด ปลาเอียงวะดึงขาดปึ๊ดเลย เอาลากไปอีกแล้วเอาไอ้อีกแล้ว มอง อีโจ โอ้ใส่งามใส่งาม ใส่กำลังทอด <laughs> เมจีนา วัตติ นะครับป้า เอาไหมฟ้าวไหม มันสิของเนี่ย โอ้ อีตัวใหญ่เลยลูกพี่ <laughs> โอ้ตัวใหญ่เลยไปยังวะ โอ้ยตัวใหญ่เลยวะ <laughs> ใส่งามใส่งามอยู่ โอเคครับแล้วนะเงียใกล้เบิดแล้วครับ เมื่อนี้ เหลือน้อยหนึ่ง พี่โจขึ้นไปแล้ว พี่โจขึ้นไปแล้วเดี๋ยว ตกอีกจังหน่อยพานกลับครับ เอาดึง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  ไม่สุดท้ายเอา เงียหน่อยนึง <laughs> ไปบ่หอดซ้ำ เอ้ย ไม่สุดท้ายไม่สุดท้าย ปอมคือของกันกันเนาะมัน เนาะพี่โย ไม่สุดท้ายเอา แพ้ว <laughs> โอ้ยมีแต่ปลาหน่อยแล้วครับนั่นนะไปกลับบ้านเขา เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับ ครับนั่นน่ะมาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ หมานี่คือเก่าครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ ตัวใหญ่เลย มีบ่ล่ะคู่มันน่ะ <laughs> เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ครับตัวน้อยก็แบ่งให้พี่โจเนาะ พี่โจได้จนเต็มถังครับ ผู้นั้นผู้นี้ตกให้ <laughs> นี่ครับหาอยู่หากิน ประหยัดค่ากับข้าว